ในเวลานี้นะคะเราจะพบกับธรรมนิยามค่ะธรรมนิยามซึ่งนิยามตรงกับความหมายที่เป็นจริงที่สุดก็คือกฎของสรรพสิ่งความเป็นจริงของโลก ตามพุทธปัญญานะคะรายการนี้นำเสนอมาได้ 2-3 เดือนแล้วท่านผู้ชมก็คงจะคุ้นเคยกันดีแล้วนะคะกับเรื่องราวที่นำเสนอมาในแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ก็ขอบคุณมากเลยหลายๆท่านก็แสดงความคิดความเห็นมา วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่ธรรมนิยามเราจะพูดถึงพุทธศาสนา แล้วก็เป็นพุทธศาสนาที่ดูเหมือนไม่ใกล้ ไม่ไกล คุ้นชินแต่ก็ไม่ได้ลงลึกเสียทีหนึ่งนะคะเพราะว่าพุทธศาสนาในประเทศพม่านั้นคนไทยเองก็อยากจะสัมผัสแล้วก็พอรู้จักบ้างวันนี้เราได้เชิญนักวิชาการด้านภูมิปัญญาตะวันออกที่เรียกว่า ไม่มีใครที่จะเทียบท่านได้ในความคุ้นเคยและมีความรู้ในเรื่องพุทธศาสนาในพม่านะคะมาพูดคุยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของพม่าที่มีพุทธศาสนาและอะไรคือสิ่งที่น่าสนใจที่เราควรจะต้องไปสัมผัสบ้างนะคะวันนี้เรายินดีต้อนรับ ดร.อภิณัฎฐ์ กิติพันธุ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จริงๆคุ้นเคยกับอาจารย์แล้วก็พูดคุยกันในเรื่องพุทธศาสนากันมาหลายครั้งแล้วแต่ช่วงหลังๆอาจารย์คะ
พอสมควร
ก็เรานึกถึงอาจารย์โดยตลอด
ครับ
แต่เวลาติดต่อไปอาจารย์อยู่พม่า <laughs> เป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ นะครับ ส่วนหนึ่งก็คนไทย
ค่ะ
นะครับ คนไทยเนี่ยมีความนิยมในประเทศนะที่รู้สึกว่าแหมอลังการในความศรัทธา
ค่ะ
นะครับ เราต้องใช้คำว่าอลังการในความศรัทธาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันอย่างไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะไปบางประเทศเนี่ยแม้กระทั่งประเทศเราเองเนี่ยเราสร้างอะไรยิ่งใหญ่นะครับ แต่ปัจจุบันเราหาซอฟต์แวร์ในการที่จะหาคนไปบูชาศรัทธาเริ่มลดลง ความเข้าใจในสาระของการศรัทธาลดลง นะครับ แล้วก็พม่าเป็นเมืองที่ตอนนี้กำลังเริ่มเปิดตัวนะครับนะซึ่งตอนนี้ใช้คำว่าเมีย
ไปง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
นมาเนี่ยนะเมียนมาเนี่ยนะถือว่าเป็นชื่อที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ
คือเมื่อก่อนนี่คือคนไทยยังมีนิสัยอย่างหนึ่งไปไหนอยากจะสบายก่อนอะ
ถูกต้องครับ
พม่าเริ่มสบายขึ้นแล้ว
ความเป็นจริงตอนนี้ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หลังจากที่สิงคโปร์มาลงทุนในเรื่องของโรงแรมนะสาธารณูปโภคหลายอย่างค่อนข้างดีครับ
ค่ะ อือฮึ
นะโดยเฉพาะคนไปหลายประเทศมาแล้วเนี่ยนะครับ มาเจอพม่าไม่ หนักใจอย่างที่คิด แล้วก็เรายังไปพบพุทธศาสนาแบบ ประวัติศาสตร์มีชีวิตที่มีคนไหว้ศรัทธาบูชาอย่างชนิดที่ไม่ได้จัดตั้งมาทำหรือว่า
<laughs>
ไปบางเวลาเขาบูชาไปบางเวลาเขาหายไปไหนไม่รู้เนี่ยนะครับ จะไม่เจอที่พม่า
อาจารย์ไปพม่าบ่อยช่วงหลังๆก็คือว่าลูกศิษย์อาจารย์ในชมรมชีวานุภาพหรือว่าคนที่ดูทีวีอยู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
โทรศัพท์มาบอกให้อาจารย์ช่วยพาไปที่อาจารย์ไปบ่อยๆก็เพราะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ก็เลยเกิดความสงสัย และอาจารย์เองเคยนิมนต์พระผู้ทรงพระไตรปิฎกโลก
ครับ
จากพม่ามาเมืองไทย
ครับ ครับ
นี่คือสำคัญด้วยทีนี้ก็เลยสงสัยว่าในความเป็นพม่าที่คนไทยสนใจอาจารย์เนี่ยเริ่มต้นสนใจพม่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะโดยส่วนตัวของอาจารย์เองเนี่ย
เริ่มต้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะนะครับพระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าใช้นะครับประโยคหนึ่งในพระสูตรว่า
ค่ะ
นะยามใดก็ตามเนี่ยนะครับที่เราจะไปเรียนวิปัสสนากรรมฐาน นะฮะหรือจะสอบถามเกี่ยวกับคำพระธรรมคำสอนเนี่ยอันที่หนึ่งให้ถามกับพระอรหันต์ อันที่สองนะฮะพระอนาคามีพระสกิทาคาพระโสดาตามลำดับซึ่งเราทราบกันว่านี่คือพระอริยบุคคลแต่ปัญหาคือไม่รู้อยู่ไหน
อือฮึ ค่ะ
นะครับไม่รู้อยู่ไหนเพราะท่านไม่แสดงตัวนะครับขึ้นอยู่กับบุญเรา
ห้ามแสดงด้วยใช่ไหมคะ
พอสี่องค์เนี้ย หมดหาไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้าให้หาบุคคลได้คือผู้ทรงพระไตรปิฎก นะครับให้ไปขอกรรมฐานก็ดีให้ไปนมัสการก็ดีนะครับเพราะถือว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระธรรมคำสอน 100%
พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เลยเหรอคะ
ตรัสไว้อย่างนี้เลยครับอยู่ในพระสูตรเลย
พระผู้ทรงพระไตรปิฎกหมายถึงอะไรคะ
ผู้ทรงคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ทั้งหมดซึ่งใน
โดยที่
จำไม่ใช้สมอง
กี่หน้ากี่เล่มกี่หน้าคะ 84,000 พระธรรมขันธ์
ต้องบอกว่าไม่ใช้กระดาษนะฮะไม่ใช้อุปกรณ์ช่วย ทั้งหมด 240,000 ตัวอักษร นะแล้วก็ 20,000 กว่าหน้ากระดาษขนาด F4 คือกระดาษฟูลสแกป
ค่ะ
นะครับ
ใหญ่กว่า AC
นะ ใหญ่กว่า A4 ครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบเป็นหนังสือก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 เล่มพม่านะครับก็คือขนาด พระไตรปิฎกที่เราซื้อไปถวายตามวัดเนี่ย 45 เล่ม
ก็คือพระจะต้องจำได้ทั้งหมด
ทั้งหมดครับ
250,000 คำ
240,000 ตัวอักษร
240,000 ตัวอักษรจะต้องจำได้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้ไปนมัสการ
ใช่ครับเพราะว่าจะความสำคัญของผู้ทรงพระไตรปิฎกหมายความว่าสมมุติเราเชี่ยวชาญเราไปหาหลวงพ่อผู้ทรง ปิฎกเดียวท่านก็จะ
อธิบาย
อธิบายเฉพาะพระสูตร
และท่านก็จะยึดตรงนั้น
ถูกต้องว่าพระสูตรนี้บอกว่านะฮะอาจจะไม่ก้าวข้ามไปพระสูตรอื่นเพราะท่านสังเกตนะครับมีไม่กี่สูตร เช่นรัตนสูตร
ค่ะ
นะครับ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับและพระสูตรอันมีชื่อว่ามหาสติปัฏฐานสูตรนะครับ
ค่ะ
ที่พระพุทธเจ้าพูดซ้ำๆนอกนั้นพูดเฉพาะบุคคล
ค่ะ
นะและสอดคล้องกับการศึกษา
ค่ะ
สอดคล้องกับโอกาสเขาเท่านั้นแปลว่า 84,000 ทั้งหมด
ถูกพูดถึงน้อยมาก
มีจำกัดการเวลา
ค่ะ
มีจำกัดบุคคลมีจำกัดสถานที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับอ้าวทีนี้ พอวินัยก็เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์
อ่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เรื่องกับพระสงฆ์เลยศีลอย่างเดียวของพระสงฆ์
ค่ะ
พออภิธรรมปั๊บ นะซึ่งบ้านเราไม่ค่อยใส่ใจจะเรียนเนี่ยนะครับนะก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องของอะไรไม่รู้มีแต่สูตร
ค่ะ
นะมีแต่จิตเจตสิกรูปนิพพานแต่ผู้ทรงพระไตรปิฎกจะสามารถ
เข้าใจโดยรวมทั้งหมด
ไม่ใช่แค่โดยรวมแต่สามารถหยิบโยงว่าศีลหนึ่งข้อ ถ้าเป็นอภิธรรมคืออะไร ถ้าเป็นพระสูตรว่าอย่างไรและถ้าเป็นวินัยจะทำให้เรามั่นคงในเหตุผลชัดเจนยิ่งขึ้นว่ากระตุ้นกระเทือนต่อจิตเจตสิกเราแค่ไหนเพื่อผลอะไร
พระวินัย ไม่มีการวิเคราะห์หรือว่าตีความใช่ไหมคะ
ไม่ทำอะไรและกิจอะไรที่นอกเหนือจากพระพุทธเจ้าสั่งในพระไตรปิฎกเลย
คือไม่ใช่จำได้อย่างเดียวปฏิบัติตามด้วย
พระเหล่านี้ต้องบวชมาตั้งแต่เด็ก นะครับไม่เคยใส่กางเกงเลยไม่งั้นจำไม่ไหวนะไม่งั้นจำไม่ไหวนะครับแล้วก็จะต้องเรียกว่า
บริสุทธิ์จริงเลย
เริ่มต้นบวชเป็นพระก่อนเป็นเณรท่องปาฏิโมกข์ได้แล้วนะครับ
นี่คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าที่พม่ามี
ไม่ใช่ต้องบอกว่าที่พม่ามีอย่างเดียวต้องขยายว่าทั้งโลกมีที่พม่าเท่านั้นในสายเถรวาท นั่นแปลว่า พม่ายังใช้วิธีการจำพระไตรปิฎกพระธรรมคำสอน แบบชนิดเดียวกันกับสมัยพระมหากัสสปะได้แสดงไว้ที่ท่านถ้ำสัตบรรณคูหาในยุคนั้นคือมุขปาฐะปากต่อปากใจต่อใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเมื่อจำจากใจและเปล่งออกมาจากวาจามันได้ข้อปฏิบัติในตัว
ค่ะ
จึงไม่เกิดเหตุพระกลุ่มนี้คณะนี้ที่เป็นศีลพัตตปามาสคือเข่งเกินไปหย่อนเกินไปในวินัยเลย
ค่ะ เพราะถือไม้บรรทัดอันเดียวกันหมด
ใช่
ค่ะอาจารย์คะพออาจารย์เริ่มที่จะสนใจที่จะหาความรู้ลึกซึ้งขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ไปตามคำสอนก็คือว่าสนใจพระผู้ทรงพระไตรปิฎก
ครับ อยู่ที่ไหน
อาจารย์ก็เลยเริ่มค้นไปที่พม่า
ใช่ครับก็ที่จริงก็ไปหาหลายที่แหละนะครับไป
อาจารย์ไปไหนบ้างตอนยุคแสวงหาเนี่ย
เริ่มต้น ยุคแสวงหานี่หาเมืองไทยก่อนว่าเอ๊ะนะพระไทยเราก็ต้องดีนะก็หาไท
ค่ะ
ยเพราะเวลามียศนะฮะยศทางพระเขาจะเขียนตอนท้ายว่าตรีปิฎกะบัณฑิต
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปหาว่าหลวงพ่อพระไตรปิฎกเนี่ยว่าหลวงพ่อก็บอกว่าฉันไม่ได้เรียนหมดฉันเรียนบางจุด
ค่ะ
นะศึกษาบางส่วน
ค่ะ
แล้วไทยเราเนี่ยศึกษาในชั้นอรรถกถา
อธิบายความ
ต้องอธิบายว่าพระสูตรเนี่ยเป็นชั้นพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าพูดสั้นบางทีเราไม่เข้าใจก็ต้องมีการขยายโดยอรรถกถานะครับแล้วพออรรถกถาเนี่ยยังไม่เข้าใจอีกก็ต้องมีฎีกาขยายต่อไปอีกในแต่ละวรรคนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจใน
ค่ะ
พุทธประสงค์
ค่ะ
แต่พม่านี่เขาเรียนโดยตรงจากพระสูตรจากเรียกว่าเรียนปากต่อปากพระพุทธเจ้าเลย
เหมือนรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ต้องมี
กฎหมายดีความโอ้เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย
เจตนารมณ์ <laughs> ต้องมีเจตนารมณ์และยังต้องมาตีความอีก
ถูกต้องเยอะแยะไปหมดเลยเพราะนั้นหาทั่วประเทศไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นะกลายเป็นว่าเราเนี่ยเรานับถือในรูปแบบของฝรั่ง
ไม่ใช่ว่าลบหลู่นะอาจารย์ไม่มีเพราะเราไม่ได้สร้างแบบนั้นหรือเพราะเรามีหลักคิดอะไรคะ
ครับ เพราะเรามีหลักคิดว่าเราอยากจะเรียนเทียบจากแบบทางโลกคือเราอยากได้ปริญญาตรีโทเอก เราอยากที่จะเช่นเรียนพระพุทธศาสนาเราก็อยากจะเป็น Buddhist study เป็น philosophy
เป็นปรัชญาทั้งๆที่จริงเราลึกซึ้งกับพุทธศาสนากว่าปรัชญาตั้งเยอะ
เป็นปรัชญาคิด ถูกต้องครับ แต่ พอพูดถึงพระไตรปิฎกเชิงลึก
เราไม่ได้
เชิงลึกแปลว่าด้วยทุกสูตรด้วยทุกวินัยด้วยทุกคัมภีร์เราไม่เอาเราเอาเฉพาะสาระแนวคิดพระพุทธเจ้าเท่านั้น
อือฮึ
เท่ากับว่าเราเรียนภาพรวม
แล้วก็ชอบมาตีความ
กลายเป็นว่าพอตีความปุ๊บกลายเป็นคำเทศของสาวก
ค่ะ
และเป็นสาวกรุ่นหลังจากพระพุทธเจ้านิพพานไปถึง 2,500 กว่าปี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความเพี้ยนมีมากเพราะต้องเรียนว่าเราตีความจากกิเลสเราไปด้วย
ทีนี้อาจารย์ก็เลยไปพม่าดีกว่า
ขุดไปหาว่าประเทศใด
เอาไปไหนก่อนพอประเทศไทยไม่มีแล้ว
นะประเทศไทยไม่มีก็ไปศรีลังกาครับนะเพราะว่า ผมได้รับความรู้นะเรียกว่าเรียนดุษฎีเนี่ยนะครับพุทธปรัชญาเนี่ยมาจากศรีลังกาก็หาศรีลังกา ศรีลังกาก็เน้นไปทางปรัชญามากกว่า เน้นแบบบทสรุปว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะเน้นพระสูตรมากกว่าไม่เน้นข้ออื่นนะครับ
ค่ะ
พม่านี่เว้นทีแรกเว้นไม่ใกล้เพราะว่ารู้สึกโดยความเป็นไทยว่า
อาจารย์คะแต่ศรีลังกาดูเคร่งมากนะ
ศรีลังกาจะเคร่งพระสูตร นะครับแต่เบื้องลึกเนี่ยก็ยังมีอะไรที่ เราไม่อยากจะรู้นะเช่น
<chuckles> อย่าไปรู้ดีกว่าอะไรเงี้ย
นะ เช่นว่าเอ๊ะทำไมพระต้องการเมืองแต่พอรู้ไปจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าเพราะมันไม่มีใครดีเกินกว่าพระ
อ่าฮะ เข้าใจเขา ค่ะ
ในภาพนักการเมืองเนี่ยจึงต้องเชิญพระมาเป็นนักการเมือง
แล้วก็นักการเมืองก็ต้องอิงพระ
คือเดิมทีเดียวเนี่ย เสียงอยู่กับพระ
ใช่ทุกวันนี้ด้วยอาจารย์
นะเสียงอยู่กับพระนักการเมืองก็ไปหลอกพระ
อ่ะ ให้มาเป็นฐาน
ให้ช่วยเทเสียงมาเป็นฐาน
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยพอพระมาเป็นหัวคะแนน โดยพฤตินัย
ค่ะ
ทำให้นะครับจริงๆผิดวินัยนะฮะทำให้ชาวบ้านไปด่าพระว่าไม่เห็นดีอย่างที่หลวงพ่อพูดเลยพระเลยต้องหาเรื่องจะต้องเข้ามาอยู่ในสภาเอง
ค่ะไปการันตีได้ไง ทำเองเลย
ใช่ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็ไปรู้อะไรเยอะแยะ
ใช่ครับพอเสร็จแล้วอ้าวก็ไปเน้นวิธีการศึกษาแบบเดียวกับมาตรฐานคือเอามหาวิทยาลัยเป็นเกณฑ์
ค่ะ
โดยไม่เน้นพระไตรปิฎก
ค่ะ
สุดท้ายก็พบว่าในโลกนี้มีอยู่ที่เดียวในโลกคือพม่า
อาจารย์แสวงหา คนที่พระที่ต้องที่ทรงพระไตรปิฎกได้ทำไมอาจารย์ไม่เปิดพระไตรปิฎก แล้วก็ทำความเข้าใจเองอะคะอาจารย์
ทำความเข้าใจไปว่าตีความฮะ นะ
ก็อ่านทั้งหมดเลยอาจารย์แล้วก็โยงเอง
ผมบอกให้ฟังก่อนว่าผู้ทรงพระไตรปิฎกของพม่าเรียนอย่างเดียวยังไม่ทันตีความนะฮะอ่านอย่างเดียว14 ปีครับ นะผมก็แก่ตายก่อนจะรู้นะฮะ14 ปีนี่เรียกว่าท่านอ่านตั้งแต่สมองดีไม่เคยดูทีวีและที่สำคัญไม่มีสมองเรียนวิชาอื่นเลยวิทย์คณิตอังกฤษอะไรไม่รู้จักเลยแม้กระทั่งวิชาว่ายน้ำเอาตัวรอด พม่าจึงต้องนะฮะวงเล็บว่าพม่าห้ามพระคณะเหล่านี้ซึ่งเป็นบุคคลหายากของประเทศและโลกเนี่ย
ให้อ่านพระไตรปิฎกอย่างเดียว
นั่งเรือ
กลัวจมน้ำ
ใช่ครับ เพราะถือว่ากว่าจะผลิตมาได้ยากมากสอบทุกปีนะครับ ปีประมาณ500รูปแต่ว่าในรอบ10 ปีมานี้ยังไม่มีสักองค์เลย
ตั้งแต่มีประเทศพม่ามาเนี่ยมีมาแล้วกี่องค์คะ
ทั้งหมดตอนนี้มี13รูปครับ
13 รูปค่ะ
แต่ว่าที่ยังมีชีวิตอยู่มี8รูปครับ
ที่เขาศรัทธายังไงถึงมาแนวนี้อาจารย์ หรือมาตามคำสอนยังไง
สัตว์ ต้องเรียนว่าพม่ามีความเชื่อว่า
ค่ะ
แผ่นดินตนเองนั้นคือแผ่นดินที่ชื่อว่าสุพรรณภูมิ
สุพรรณแปลว่า
แผ่นดินทองทีนี้เราก็ไป
สุพรรณกับสุวรรณเหมือนกัน
ตีว่าเฮ้ยแผ่นดินที่จะต้องผลิตทองนะเมืองทองเยอะๆนะทองเยอะๆแต่ถ้าท่านไป นะผมได้ไปมาแล้วคือเขตยะไข่ซึ่งใกล้อินเดียนะครับ
ยะไข่หรือระไข่หรือระขะ
เป็นประเทศเดียวกันเป็นแผ่นดินเดียวกันเป็นรัฐเดียวกันในพม่าซึ่งมีเผ่าที่เรามักรู้จักกันคือโรฮิงญา
ค่ะ อารักัน ใช่อารักันไหมอาจารย์
โรฮิงญานี่แหละนะอารักันโรฮิงญาเนี่ยก็คือ
ค่ะ
หน้าตาเหมือนอินเดียนะครับพอติดกันแค่ข้ามน้ำติดบังคลาเทศนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็นอินเดียละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าทองของเขาคือรวงข้าวสีทอง ทั้งแผ่นดิน ทั้งแผ่นดินนะแผ่นดินที่รวงข้าวเต็มไปหมดเป็นสีทองเลย
เป็นสีทองค่ะ ค่ะ
นะไม่เกี่ยวกับทองอะไรเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ไปพบเห็นว่าไอ้ นะพม่ามีความเชื่อว่าตัวเองสืบสายมาจากพระโสณอุตระที่พระเจ้าอโศกส่งมา จึงมีเรียกว่าพุทธวงศ์ อรหันตวงศ์ที่สืบสายพระการปฏิบัติวิปัสสนา องค์สุดท้ายที่เขาบันทึกประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือมหาศรีสยาดอซึ่ง พระมหาโชดกที่เป็นอาจารย์ใหญ่ทางวิปัสสนาของวัดมหาธาตุทั้งประเทศนับถือเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเรียนเหตุผลที่ไปเรียนไม่ใช่ว่าเพราะไทยไปเสียดุลการค้าหรือเพราะไทยไปยอมพม่า นะครับแต่เหตุผลที่ไปเรียนเพราะว่าในโลกนี้มีประเทศเดียว ที่ปฏิบัตินะวิปัสสนากรรมฐานตามหรือนั่งสมาธินะตามพระไตรปิฎกที่สุด
ที่พม่าเนี่ยวิชานี้การกรรมฐานเนี่ยเหมือนกันทั้งแผ่นดินไหมคะ
เหมือนกันทั้งแผ่นดินโดยความเข้าใจถูกตรงเช่นคำว่าพุทธานุสติผมย่อยง่ายๆนะครับ เหมือนเรากำลังรู้เรื่องราวของ นะครับบทละครสักเรื่องหนึ่งเอาเรื่องพจมานแล้วกัน แล้วเราก็เล่าเรื่องพจมานจนเราแค่นึกถึงคำว่าพจมานเนี่ยนึกภาพมันออกมาหมดเลยว่า
ภาพเดียวกัน ถักเปีย
มันคือผู้หญิงถักเปียแล้วหิ้วกระเป๋า ฉลอมมา ภาพมันตรงกันแต่ภาพตรงกันไม่ใช่คิดขึ้นแต่เพราะเข้าใจเรื่องเป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับคำพูดมาทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยคำพูดมาก่อนคือพุทโธมาก่อนพอพุทโธมาก่อนก็กลายเป็นประโยคศักดิ์สิทธิ์ละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วจินตนาการของสมาธิคนละเรื่อง
ค่ะ
นะฮะที่พม่าไม่เน้นพม่าไปเน้นวิปัสสนาตามพระไตรปิฎกเช่นพอเราพม่าถามเราว่าปฏิบัติอยู่ไหมนั่งสมาธิอยู่ไหมคนไทยจะตอบว่าปฏิบัติครับ ท่านถามว่าจากพระสูตรใดก็จะอึ้งกันว่าเฮ้ยพระสูตรไหนวะ
โอ้โห มีด้วยเหรอ
พวกผม
ถ้าบอกว่าสายไหนอะตอบได้อาจารย์ไหน
สายไหนท่าน อาจารย์ไหนตอบได้ท่านถามว่าพระสูตรเล่มไหน
จริงเหรอคะเขาถามกันอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าถามอย่างนี้เอากำลังศึกษาด้วยพระสูตรเล่มใดเพราะพม่าจะไม่มีการแยกปริยัติกับปฏิบัติออกจากกัน
ค่ะ
พระสงฆ์ผู้เรียนก็จะต้องเรียนทั้งปฏิบัติปริยัติไปควบคู่กันเพื่อให้ได้ผลของการวิจัย
ค่ะ
เขาใช้คำว่าวิจัยนะครับเช่น ปัญจวัคคีย์สูตรวิจัยว่าด้วยขันธ์ห้าที่ไม่เที่ยงไม่มีตัวตนเป็นตั้งแห่งเป็นทุกข์ก็วิจัยเรื่องนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรืออาทิตตปริยตสูตรว่าด้วยของร้อนโทสะโมหะโลภะทั้งหลายโลภะโทสะโมหะทั้งหลายก็วิจัย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่วิจัยตามพระสูตรท่านถามตอนนี้กำลังทำพระสูตรอะไร ผมก็บอกคนไทยส่วนใหญ่เขาก็พุทโธท่านบอกว่าถามกลับว่าหน้าไหน
อยู่ในพระสูตรไหน
พระพุทธเจ้าบอกให้ทำหน้าไหน ก็อึ้งนะฮะเราก็จะงงๆกันว่าเออจริงฮะกลับมาด้วยความทิฏฐิครับตอนนั้นไม่เชื่อ
อือฮึ
มันคนละเล่มหรือเปล่ากลับมาก็ไม่มีจริงๆครับ
เดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าจะถามว่าแล้วทำไมพม่าถึงยึดตรงนี้ได้
ครับ
และในโลกนี้ทำไมเหลือพม่าประเทศเดียว
ประเทศเดียว
ที่ยึดตรงนี้
ครับ
แล้วการที่ยึดตรงนี้ไว้ได้แล้วทำไมคนมานินทาว่าพระพม่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างที่อาจารย์ว่า <laughs> แล้วอาจารย์ไปสืบแล้วพบอะไรในพม่า
ครับ ได้ครับ
สักครู่ค่ะ